สวัสดีค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ยามเย็นยามเย็นพี่น้อง ขูดถนนเรียบร้อยแล้ว เตรียมลงไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านยามเย็นนะคะ พี่น้องประมาณสัก6 โมงกว่านะคะเนี่ย6 โมงกว่าพี่น้อง6 โมงกว่าเนาะ ขูดถนนเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องจะออกไปทำงานเนาะ ก็ ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ที่เป็นหมอกหมอกนั่นก็คือความเย็นเนาะ-1อยู่นะคะลบไม่เยอะก็โชคดีไป นี่ค่ะ สามีขูดถนนให้เรียบร้อย พี่น้องขูดถนนแล้วไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่น้องลงได้สบายๆเลย กังวลนิดนึงตอนที่มันตกเยอะๆเนาะมาตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ย ก็ คุณสามีขูดให้เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ลงขับรถตอนเช้าสะดวกสบายละ ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายพี่น้องเลย ปีนี้มาหนักมากหิมะ มาแบบถล่มทลายเลยมาแบบ ดูนะคะความสวยงามเนาะ นี่ ถ้าบวกอย่ามายืนใกล้นะคะ พี่น้องหล่นใส่หัว หิมะมันจะร่วงนะคะ ดูบรรยากาศ ยามเย็นยามเย็น นี่ก็จะมาฝอยๆอีกหน่อยหนึ่งแล้ว ดูนะคะ พี่น้องเห็นไหมเนี่ย มาอีกนิดหนึ่งฝอยๆดูจากละอองเนาะ เห็นหรือเปล่าเนาะละอองฝอยๆเห็นไหมเหมือนฝนอะ มาอีกรอบหนึ่งแหละ เห็นไหมคะเนี่ย หิมะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่ามาเด้อหยุดแค่นี้แหละ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานไม่ได้ ดูนะคะนี่เกาะต้นสน ห้อยระยะสวยงามมาก มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วหิมะ ดูจากนี่นะคะ ดูจากนี่ นี่มาอีกแล้วนะคะ ดูจากละออง ไฟนะ นี่ค่ะหิมะมาอีกแล้วพี่น้องนี่ ดูบนฟ้ามันจะเป็นแบบ หมอกหมอกนั่นแหละคือหิมะเนาะ โอ้ยเนาะ พอแล้วไม่ต้องมาแล้ว เอาแค่นี้แหละทั้งปีเนี่ย ไม่ต้องมาอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเลยนี่ เกรดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตี 5 6 โมงครึ่งออกไปทำงานก็ไม่ต้องกังวลอะไรละ เนาะ ดูนะคะนี่ ดูข้างบนนี่นะคะ ธรรมชาติข้างบนนี่เนาะพี่น้องสวยงามไหม นี่ ที่เป็นขาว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 นี่นี่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เพราะมันลบแค่หนึ่งเนาะ มันลบแค่หนึ่งมันก็เลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ นี่บรรยากาศข้างบน ดูนะคะพี่น้องหิมะมาอีกโปรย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 แหละ ดูข้างบนนี้นะคะ พี่น้องบรรยากาศ หมอกขาวๆนี่ก็คือหิมะนะคะมาให้รอบหนึ่ง มาไม่เยอะ ก็นี่ ประมาณนี้นะ สวยงามค่ะ ดูนะคะในขอบ ห้อยระยะสวยงาม ต้นนี้ก็สวยงามดูนะคะนี่ สวยงามมาก สวยงามเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละลำบากนี่ถ้าไม่มีรถเกรดนี่ลำบากมากพี่น้องเนี่ย ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจเนาะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ